คืนนั้น ฉันเดินเล่นริมทะเลตอนเที่ยงคืน พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสีเงินลงบนผิวน้ำ ลมพัดเบาๆ เย็นเยือก ฉันชอบความเงียบสงบแบบนี้ ฉันนั่งลงบนหาดทราย ปล่อยใจไปกับเสียงคลื่น แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมากับสายลม มันเหมือนเสียงเรียกชื่อฉัน เสียงเรียกที่มาจากทะเล ฉันขนลุกซู่ หันไปมองรอบตัว ไม่มีใครเลย มีแค่ฉันกับทะเลที่กว้างใหญ่ ฉันคิดว่าหูแว่วไปเอง แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก มาหาฉันสิ ฉันรีบลุกขึ้นยืน ขาเริ่มสั่นเทา อยากจะวิ่งหนี แต่เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ฉันมองไปยังทะเล น้ำทะเลสีดำมืดเริ่มเคลื่อนไหวผิดปกติ คลื่นซัดเข้าหาฝั่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ใครนะ ฉันตะโกนออกไปสุดเสียง เสียงกระซิบตอบกลับมา ฉันรอเธออยู่ ฉันไม่รอช้า หันหลังวิ่งสุดชีวิต วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิ่งหนีจากเสียงเรียกที่มาจากทะเล วิ่งหนีจากอะไรบางอย่างที่ฉันไม่อยากเจอ ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่เคยไปเหยียบทะเลตอนกลางคืนอีกเลย และยังคงได้ยินเสียงนั้นแว่วมาในหูอยู่เสมอ เสียงที่เรียกชื่อฉันจากทะเล